เขากระโดงนะครับ สืบสานงานประเพณีขึ้นเขากระโดงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ
อ่ะปล่อยเลยนะครับปล่อยขยับเลยครับขยับเลย
เพื่อไปห่มถวายพระพุทธสุภัทรพระบพิตรนะครับ หนึ่งชีวิตของคนบุรีรัมย์เรานั้นจะต้องได้ขึ้นเขากระโดงอย่างน้อยหนึ่งครั้งครับ
ขยับไปเลยครับขยับไปเลยฮะแต่รีบเลยเติมตามมาเลย
ด้วยการเดินครับ
ถ้าหยิบผ้าไม่มันก็เดี๋ยวจะผูกเอาสายสิญจน์ถือสายสิญจน์ก็ได้นะครับ
พิธีขึ้นเขากระโดงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ยี่สิบห้า เมษายน ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า ปีมะเสง พิธีเชิญอังสะได้เริ่มแล้วในเวลาที่มงคลอย่างยิ่งนะครับ เมื่อเว